ของที่มีค่าที่สุดในชีวิตของพวกเรานั้นก็คือลมหายใจไง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงบอกว่าละหมาดซุนนะห์สองรอกอะตก่อนฟัจรีนั้นดีกว่าดุนยาและสิ่งที่อยู่ในมันทั้งหมด เพราะอะไร เพราะคุณตื่นขึ้นมา คุณมีลมหายใจในการที่จะสุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะสะท้อนให้กับพวกเราได้เห็นว่า วันนี้คนที่ทำความดีไปแล้ว คนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเขาแล้วเนี่ย เมื่อเขากลับไป ตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องของเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ในขณะเดียวกันตัวเราที่ยังมีชีวิตอยู่ เราลองถามตัวเราเองซิว่าตัวของเรานั้นจะเหลืออะไรไว้บนดุนยาให้กับคนกล่าวขาน วันนี้พอเราได้ยินเรื่องของคนตายสักคนหนึ่ง คนใกล้ตัวกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสักคนหนึ่ง รู้สึกว่าเหมือนจะมีอีหม่านเข้มแข็งขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งเนาะ ความกลัวที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จะรู้สึกว่า โอ้ เราต้องละหมาดนะ บางคนพอได้ยินเรื่องของอาจารย์ยูนุสกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รีบไปหาหมอเลย จะไปเช็คร่างกาย หลายๆคนก็เริ่มมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องดูแลสุขภาพ เพราะอะไรครับ ทุกๆลมหายใจของคุณนั้นมันมีค่าไง แต่มันจะมีค่าเพื่ออะไรล่ะ เพื่อดุนยาหรือเพื่อโลกหน้าของคุณ